ดีค่ะเพื่อนๆพา ชมดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ น้องกำลังบานสวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูพ่อใหญ่ตัดหญ้านะคะ มีแมลงภู่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ แมลงภู่มาเอาเกสร สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวพาไปดูพ่อใหญ่ตัดหญ้านะได้ยินเสียงรถอยู่ <laughs> ดูน้องดูน้อง เอ้ยบินไปบินมา อะ อะ อะไม่อยู่แล้วไปแล้วไปค่ะไปดูพ่อใหญ่ตัดหญ้านะคะ ตรงนี้ก็สวยค่ะข้างบ้าน อันนี้เป็นกุหลาบสีส้มนะคะ กุหลาบสีส้มค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะ สวยสวยจริงๆ นี่ค่ะ เยอะ แล้วก็ นี่ค่ะ มีดาวเรืองด้วยนะคะสวยงามมาก อดใจไม่ไหวค่ะ พาชมสวน ตอน บ่าย 2 โมงค่ะ นี่ดอกนี้ค่ะ นางสวยงามมากๆมากถึงมากด้วยค่ะ เขาเป็นกุหลาบ ซ้อนค่ะ เป็นกลีบซ้อน อยากได้ภาพเดี่ยวอะ สวยอะ สวยงามมากเลย นางสวยงามมาก สวยงามมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ ไปดูพ่อใหญ่ตัดหญ้า ดูพ่อใหญ่ตัดหญ้ากันต่อนะคะ นี่ก็เป็นสวนหย่อมน้อยๆของปาริดานะ มีพริกแล้วก็มีกำลังเอาผักโคนมาลงค่ะแล้วก็มีผักนี่นะคะฟักทองข้าวโพด นี่ค่ะเล็กๆน้อยๆกำลังงามค่ะน้องได้ผลกำลังแตกใบงาม ค่ะ พ่อใหญ่ตัดหญ้าค่ะ พ่อใหญ่กำลังตัดหญ้าอยู่ ดู ดอกไม้เพื่อนบ้านก็สวยสวยดูแอปเปิลดกดกค่ะ ดูสิคะ แอปเปิลดกดก พ่อใหญ่ตัดหญ้า Hi hi พ่อใหญ่ตัดหญ้าพ่อใหญ่ตัดหญ้า ค่ะ เสียงดังค่ะเสียงดัง สนามก็เตะฟุตบอลได้ค่ะ ฟุตบอลได้ อากาศก็ดีดีวันนี้ค่ะ ทุ่งหญ้า เศรษฐกิจ ทุ่งหญ้าเศรษฐกิจ จะพาไปดู ดอกไม้ของเพื่อนบ้านนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยแล้วก็ต้นแอปเปิลด้วยค่ะ โอ้ดก ดกมากเลยแล้วต้น leek ด้วยค่ะ หรือต้นอะไรล่ะลูกเกดหรือบลูเบอร์รี่ค่ะ พาไปดูใกล้ๆค่ะ สวนดอกไม้ของ เพื่อนอุ้ยมีบลูเบอร์รี่ด้วย อุ้ย สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสวนเพื่อนบ้านนะคะ ดอกไม้เขางามมากเลยค่ะ อุ้ยขอถ่ายหน่อยนะ ถ่ายเลยนะนี่ลูกบลูเบอร์รี่ สวยงามมากเลย ลูกบลูเบอร์รี่ ว้าวแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลค่ะแอปเปิ้ล ดูค่ะ ดูแอปเปิ้ลค่ะ ดู ดกดกมากเลยค่ะ ดกจริงๆ แอปเปิ้ลดกจริงๆรากดินเลยว่างั้นเถอะ ลูกดกรากดินเลย ดูสวนดอกไม้เขา งามงามค่ะ อันนี้ลูกใกล้ๆแอปเปิ้ลนะคะ ค่ะ ลูกงามงามงามมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของปาลิดาคลิปนี้พาชมแอปเปิ้ลค่ะลูกแอปเปิ้ลน้อยอยากเด็ดไปกินเปรี้ยวๆจังเลยแต่ไม่กล้าเด็ดมันเป็นของเขาอะเนาะก็เลยได้ไปถ่ายแต่ลูกนะคะ นี่ค่ะไอ้ต้นนี้นะ เขาจะเป็น ที่ไปทำกับข้าวที่ใส่ต้มจืดนะคะเนี่ยน้อยก็ผัดแปลง แช่ตู้เย็นเอาไว้ เขาจะมีกลิ่นหอม ไอ้ต้นนี้นะไม่รู้ต้นอะไรเขาเคยบอกอยู่แต่ปาลิดาจำไม่ได้ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของปาลิดายังไงก็ขอฝากช่องน้อยๆของปาลิดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวย สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ